นนันหมดเวลาูมิแล้วลกถ้าเขาเลิกเลิกเลยน้ำหกนนะมีน้ำนหมมีอ่ะอเรียนเมื่อกี้เรียนไปหนูเข้าใจไหมลูกใช่ใช่ใช่ใจ้อใจอ่ะ ถ้าอะไรคุถามก่อนพอ่พอแม่กบแต่งงานกันกถ้าพ่อแต่ถ้าพ่อเรียกอีกอย่างนเรียกว่าฮัสซารนะลูกฮัสบินนะคะฮัสบนก็คือสามีสามีแล้วถ้าพอสามีไปแต่งงานกับผูอ้อีกคนหนึ่งเขาจะเรียกว่าลูกตัวอะไรนะเด็กวัยว้เก่งมากแปลว่าอะไรคะ ภรรยาภรรยาเนาะทีนี้พอฮัสเต็กับไวท์แต่งงานกันออกออกลูกมาเป็นลูกชายเขาจะเรียกว่าอะไรนะตัวเอสน้ำเน้าอะอะไรนะลึกก่อนอะไรนะซันอะไรนะซันนะซันนันลูกซันลูกชายส่วนถ้าออกลูกสาวมาถ้ามีลูกสาว เกิดขึ้นมาก็เป็นยอเธอ oh, ยอเธอนะยอเธอคือ,คอลูกสาวนะคะ่แ,แล้วพอ <S 2> <S 2> <S 2> สมมติว่าพ่อกับแม่มีหนูขึ้นมาแล้วหนูโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่แล้วหนูไปแต่งงานกับสมมติครูครูเป็นผู้หญิงใช่ไหมครูไปแต่งงานกับผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็มีลูกออกมา เป็นลูกลูกชายก็คือเป็นหลานของแม่ของพ่อเราเงี้ยเขาจะเรียกเขาจะเรียกภาษาอังกฤษว่าอะไรนะเนอะไรนะเนเน่เน่เนก็คือก็คือหลานชายเนาะเมื่อกี้มันตัดไปเลยไม่ได้เรียนหลานสาวเลยหลานสาวภาษาอังกฤษใช้ n i นี นี่คือหลานสาวสมมุติคมีลูกอีกคนหนึ่งผู้หญิงก็เป็นนี่คือเป็นหลานสาวให้กับพ่อแม่เราอีกคนหนึ่งนั่นเองนะที่เชื่อยังไม่เข้ามาเลย

ถ้าถามด้วย who is she เนี่ยถามเพศหญิงหรือเพศชายเอ้โหตอ she อะไร she is who is she who is she ถามนักครลูกถามถึงผู้หญิงหรือผู้ชาย who is she she ผู้หญิงผู้หญิงเก่งมากถามผู้หญิงเนาะถ้าตอบก็ตอบเป็น she she is my แล้วตามด้วย บุคคลเนาะอิเชื่อมาแล้วต้องแรเว่นมาะคไนะอเชียอีกแกหนอไว้โอเคิเชยแชร์แชร์สกินอีกรอบนึงนะคะเดิเช Can you open your your m i c r p Yes, hello again. Okay, okay. Disha, the time was finished. Like, okay, that's good that you invite you extend our time. <laughs> <laughs> okay, Disha, you can because, share your screen now. Okay, for a while now, share again the screen. we have the yeah. students are so attentive, nah? I like <laughs> it. I like okay. it very much. Okay, okay. Now we have. I was in the. Husband and wife, right? Already wife. finish. Okay. Now we Only go the to niece? the niece. Ah, yeah, yeah, yeah. Okay. So the son, the husband and the wife, then the son and daughter, we all already understand. And then the niece or nephew. Nephew is the boy. Is the son of your brother and sister. So he is a boy. Next, we have go to the. We are going to the to the niece. Okay, this is a boy or a girl? Muta, is a boy or girl? Teacher, tell me, this is, is a girl. Okay. She, she is a girl. So she is the daughter of your brother or sister. Well, you are still young right now. When you get o h t e r b พอแล้ว s ต่งง t นคุณพี่น้องจะมีลูก a ้าเป็นลูกชาย i ็จะเรียก it าห a านถ้ e เป็นล i กสาวก็จะเรียกว่าหลานสาวถ้าเป็นลูกชายก็จะเรียกว่าหลหนช่ยถ้าเป็นผูกสาวก็จะงมีูกก่าหลานสาว พ่อแม่ของครูก็คือเป็นตายายแล้วเนาะอืมก็เป็นหลานสาวนะคะค่ะค uh ่ะโอเค so let's uh, review let's follow teacher Letty with the the words okay uh, let's have the husband and wife everybody say husband and wife อะไรที่ออกเสียงค่ะ husband and wife Okay, son and, and, son and, wife. and wife, good. Then we have son and daughter. Ah, son and daughter. Okay. Son and daughter. Okay. Son and daughter. Okay, and we said, right? Okay, nephew. Nephew. Okay. Uh, next, we have the so, what do you mean by this? Me. Uh, แปล so, very good that's a good question okay now teacher will play game okay let's play game let's go to the spelling game okay you are going to... You can answer, huh? You can answer. You call teacher and you can call their name because I couldn't talk. Couldn't remember that. Okay. Oh, I showed this one. Show this one, okay? What is that? now spell the word, spell the word. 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 ให้สะกดคําเด็กๆเห็นตัวสีแดงไหมลูกสะกดคำนี้เลยบาเโอเคนะบ้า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 บาบ้าบ้าบ้บ้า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 ้บ้าาบ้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 าบบ้าาบ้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 

ได้โอเค next let's go to another one โอเคอัน hmm. น oh, mm ี้อะไรกันนะอันนี้อนอซิโออานนี้คันนี้อันนี้อันนี้คันนี้อันนีอันนีอันนอันนี้อันนีอันน้นนอันนี้อ We have another one. Oh, this is very long. Can you spell the word? Can you, can you spell the word? Pookie spelling. Pookie, Wow, good. good. job, good job. Okay. next. We have another one. Okay, this one. tell the word you can spell. <laughs> Who's the one speaking, teacher? Who's the one speaking? Who's the one speaking? Who's the L? Uh, what is her name? What is her, her name? Okay, good job, Dad. Huh? Good job. To spell for the student who spell next. Have... Okay. Oh, this one, oh. wow! Very good. oh again, oh, Bucky again, is a new student teacher? okay Is them? no, no I, I don't know oh, because i only i didn't see them first.